มีมี
อ๋อพี่น้องหลายหลาย โอ้ กระปูแล้วก็หอยเนาะรวมกัน
เอากระปูนี่แหละ
ปอ แป๊บเดียวพี่น้อง โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมาพบพ่อน้องราตรีเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ่อกันตอนนี้กะ
เอาเราเรือ
สิพากันลงทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้องเอ้ยสิลงไปยามเบิ่งหอยเนาะ หอยกระปูเนาะบ่แม่นบ่แม่นหอยเนาะกระปูอ่ะพี่
กระปู
<laughs> กระปูเพิ่นใส่รอบไว้หั่นแหละพี่น้องเฮาก็เลยสิพากันไปยามกับไอ้เก่งเนาะโอ้ เพิ่นก็หาแนวใส่ป้างัว กินหญ้าพี่น้องอืม บรรยากาศตามเฮือน เพิ่นก็เอางัวมาแล้วเนาะ อืม สิพากันไป เอายังใส่นะ เอาสบายดีเด้อ
เอาเด้ สบายดีเด้อพี่น้อง
ป้าที่โตเอาแนวใส่ใหญ่แท้
จักเชยจักโต
<laughs> แม่นป่ะบัดนี้พี่น้องลงไปเบิ่ง
น้ำ น้ำมันแห้งไปเลยนะ
แม่นน้ำแห้งแล้วเข่าก็จน
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิมีกระปูบ่
แม่น เข่าก็จนสิพอเกี่ยวแล้วเนาะ
แบบ แบบกระปูไต่น้ำน้ำหมอกกลางคืนนะเขาเลาะนะ
อืม
ไปเลาะเบิ่ง
ไปหาเลาะมันก่อนเนาะ
แม่
พี่น้องเปิดภาพมาเนาะ
สอบมา ไป
บรรยากาศแจ่มใสพี่น้องเอ้ย โอ้ ให้ไอ้เก่งเพิ่นลงไปเบิ่งก่อนเนาะ เตรียมพร้อมมาพี่น้องอันนี้
เทไปโคมมานำ
แม่นอันนี้ทุ่งสินเลยทางนี้ <laughs>
เพราะว่าย่านมันมีหอย
อืม ป้าติโตขาวก็งามๆเนาะ
บรรยากาศยามแลงพี่นะ
แม่นบรรยากาศดี ไป
มาสุดก่อนนะ
อืมขาวนะ
เห็นเอื้อยแหลมเพิ่นมายาม
แม่นได้เนาะ
นี่ เอาก็สิมายามเบิ่งอีกเพิ่น
ขาวกับพี่น้องเริ่มสีพอเกี่ยวได้นี่
อ้าหอยนกผูกใหญ่
อืม
ได้รอบนี้น้ำแห้งมาเลย
ลองย่ามึงดูจันนะ
อ้าทงสิมีปลาโขนนี่
เบิ่งวิตามินเนาะ ป้าพี่น้อง
มันจะมีปลาโขนแถวๆนี้น้ำน้อยๆนี่
โอ้เสียงยัง
ยังวะ
อืออีหยังนะ
เอองูกินเขียด
แม่นบ่งูหยัง
น่าจะแม่งงูแต่งูป่า
อืมมัน
บ่เป็นหยังงูป่า
บ่ ลองยามึงดูนะ
โอ้ดูดูดู อุ้ยมีมี
อ๋อพี่น้องหลายหลาย โอ้
กระปู
โตติโตหลายแท้อันนี้
ตัวใหญ่ๆเลยเห็นบ่
ว้าเห็นเห็น มาถอกอยู่เทิงพี่ก็ได้มา บอนกวงๆพี่เนาะ
เอา
มา
ยาวลังนี้ก่อน
เออ เดี๋ยว
โอ้มีคือกัน
ใช้มึงดู
มีเสย
ป้าพี่น้องทั้งหอยทั้งกระปู ป้า
ขนาดยามแรกนั่นนี่มันบ่ถือ
แม่น ป้าติโตพี่น้อง
บางทีถอกอ่ะเบิ่งสิมีจักตัว
หลายเติบได้นี่อ่ะไปถอกก่อน <laughs> ลงมาแบบเดียวเนาะ
ลงมามืดแล้ว
แม่นลงมาเพิ่นว่าได้เสย เพิ่นถอกเอาก่อนพี่น้อง ทางพ่อเพิ่นบ่จักใส่ไว้เนาะ
แม่น
อืม โอ้ กระปูแล้วก็หอยเนาะรวมกัน
แต่กระปูนี่แหละ
ตัวนี้อีกนี่
ที่มาเอา ที่มาเอากระปูโดยเฉพาะ
แม่น นี่
หกเจ็ดตัวเลยนะ
อืมได้หลายเติบแหละ
หกเจ็ดตัวแล้ว
มาอีกตัวนี้เนาะ แกะออกแล้วก็ถอกเลยพี่น้องเบิ่งทางใน
เลือกเลือกเอาอะไรกันนะ จะได้
แม่น
ตัดข่าวเธอน่ะ
ได้ยังอีกตัวหนึ่ง อ่าที่ตัว
ยังอีกตัวหนึ่งอยู่เท่า
หลายเติบ
เดี๋ยววะ มันบอก
บอกบอกลองเบิ่ง
ต้มเด้ เด้
<laughs> ได้หลายโตแล้วพี่น้อง
พอต้มนะได้
สามสิต้มหรือว่าผัดกินแซ่บเลย เอาลงไปไหวคืนบ่
นี่
อืม
ปลายถึงกับคนสิเหยียบ
ขาวงามเนาะ งามอยู่พี่น้องขาวก็ได้ เพราะว่า
ป้ากลางคืนมีแนวมาเหยียบ
อืม
บอกป้าไว้ดอกเอาลงไปดึงไปละ
ช่วงหนึ่งนะน้ำท่วมเนาะ
ป้าถือเกิบลงมานำ
เอาเกิดมานำเลย ย่างทางหน้าก็ย่างบ่ทางหลังเฮานี่
บ่ฮู้เลยว่ามันอยู่ไสมันได้ย่างเลาะเบิ่ง
เออ มีแต่ไปเลาะเบิ่งเนาะ
อืม
ให้เพิ่น
นี่ก็เจ้าว่ามีว่างว่าง
อืม
เดี๋ยวสดออกไปเบิ่ง
โอเค
มีปลาเล่นแถวนี้นี่
มีบ่
มีได้นี่เป็น
เพิ่นใส่ปลาไว้ก่อนเนาะ
ยังวะโอ้กระปูกระปู
อืมจับเอาจับเอาเลยบ่
นี่
ปลาตัวใหญ่
เอามาใส่เอาเอา
มันสิปักมือเจ้านะ อืม
นี่ถึงนายำแรง
แม่น มาเลาะเบิ่งพี่น้องอากาศก็ดีดี
หากับหากับพากันมาแต่มาแต่งานผลผู้แหลกนะ
แม่นงานบุญพุ่นละเนาะงาน
อืม
คนเสียชีวิตพี่น้องมาแต่ซอยเวียกไปหน่อยหนึ่งแล้วก็มา
เก็บโต๊ะเก็บตังใส่เพื่อนแล้วก็มา
อ่ะลองย่างไปเบิ่งก็ได้เฮาสิทาอันนี้แหละเอาไปนำเลยนี่
มาขลามสิ
แม่นจังหวัดใดกลับมาเอาอันนี้
ให้กระปู
อืมเอามือนั่นเลยบ่ปลาตัวบักใหญ่
อืม มาก้านกลางคืนได้ได้ตามให้นา
แม่น
แต่เก่ามาก้านนี่หลาย
เพิ่นไปตามป่าเขาเลยพี่น้องมันสิมีหอมไปอยู่ หน้าหายนี่แหละพากันมาแซม
เสีย
<laughs> ยังบ่ทันเคี้ยวคักเนาะ
มัน บงงามนี่นะ
แม่นอยู่พี่บ่อยากงามปานใดเนาะ ทางผู้กับผู้เขียวอยู่ เหลืองเบิดเลยเนาะ
เออมีรอบอยู่ได้หักคือบ่เห็นกระปูเบิ่งก่อน
เบิ่งดู มีบ่
มันแห้งปะ
มันแห้งบ่แล้วบ่จ๊ะ
มึงก่อน
<laughs>
มีบ่เนาะ หนึ่งสอง สามสี่กระปูสี่ตัวตัวบ่ใหญ่
เอาเลยแหละ
เอาก่อนเอาก่อน
บ้านเราบ่ได้เนาะถือเสย <laughs> มานอยู่เด้ โอ้เสียงถอกนะพี่น้อง <laughs>
ยามทำได้ทำได้อาทำนั่นค่ะ
แม่นใส่รอบไว้ซื่อๆเนาะอันนี้เฮาบ่ได้ยากมาหาหั้นนะมาปงไว้แล้วก็ มันเข้ามาเอง ส่วงมาแต่ก่อนๆนะแฮ่งได้ฮอดปลาพุ่นน่ะพี่น้องปลาคอแต่อันนี้บ่อยากมีแล้ว
ปลาเขาห้อยจีนเนี่ยนี่
แม่นบ่ น้ำมันขอนแล้วเนาะคือว่าแหละเบิ่งดู
โอ้โห
กระปูบ่
ปลาเขามีอยู่เจ้าเบิ่งไหนละ
อืม
มันโผล่
พากันย่างลงมานี่แหละพี่น้องนี่เห็นแต่หลังเฮือนเก่าเนาะ ว่ากระปูก็ได้ ทางภูก็แม่นเนาะทงไร่ทงนาก็ได้
มีอยู่ได้
อืมท้องฟ้านะ เอาเลย
ก็สามสี่ห้าตัวอยู่จ้ะ
โอ้ได้หลายเติบ <laughs> มาหาบส้มตอนแรงพี่น้องแต่ว่าบรรยากาศยามแลงแต่ไว้ลงตอนเช้าเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้ว อืม มาเลาะเบิ่งเขา งามงามช่วงปลาแรมมาน่ะกะกำลังเริ่มเนาะแต่ว่ายังบ่ทันงามส่ำนี้ แถวนี้บ่ปานใดแถวนี้ เขาบ่อยากงามปานใดช่วงนี้เนาะ ให้เพิ่นออกมาก่อน อ่าพี่น้องปุ๊หมุนมาเลย
โอ้ยน้ำทางก็มีอีกนะกว่า
ปลาติโต
โอ้เก็บเอาน้ำทาง
น้ำเอากระปู <laughs> ไม่ได้ได้ได้บ่
สองตัว
ปลาถูกถือเอาในมือ
เอ้ ครบมือเลย
ถิ่มลงน้ำลงเป็นไง
ไปสิวะ
อืม
อ่า ครบมืออ่ะรุดเหรอ
นี่รุดเลยปลาติโตพี่น้องเข่าไปแป๊บเดียวโพดเนาะ
ได้หมอหนึ่งแล้ว
ได้ปลาหลายหนึ่ง อืม
มือ นี่คือโฟม
อืมโคมก็มีเนาะเอาโคมมาเยืองน้ำ
นี่
ป้าพี่น้องได้ปลาหลายหนึ่ง
หลายซิปไปได้
หลายสิบ <laughs> โอ้หอยน่ะเนาะใหญ่ๆ ป้าพี่น้องคักอันนี้ ป่ะ เอาเอา
อยู่เทิงๆผู้เจ้าว่าแล้วใส่ไว้อยู่
แม่นไปหลอกมันก่อนเนาะ ถือเองเลย <laughs> ถือเองเลย เออ
ที่อยู่ทางใดรอบอะไร
ขอย่างก่อนพี่น้อง
ยามซ้ำใดเอาซ้ำนั้นยังบ่เห็นเนาะ
โอ้ยแถวนี้แหละค่ะวะ อืมได้หลายเติบเลย ลงมาแป๊บเดียวเนาะ หอยกะ ทั้งหอยทั้งกระปูเด้อพี่น้อง กระปูก็มี กระปูนั่นตอนนั้นนะไอ้เก่งเพิ่นมา อัน พักผ่อน มาเยี่ยมแม่เพิ่นนั่นแหละแม่เฒ่าว่าโอ้ยอยากได้กระปูอ่ะแม่เฒ่าคำเพิ่นพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ถือเมื่อเนาะเมื่อผู้เดียวแล้วก็ยากเลย อืม ไปทางนี้บ่ อืม
มีรอบอยู่บ่เนาะทางนี้
ไปเลาะเบิ่งดูจักว่ามี
รอบมันก็ ไม่ได้ทางหนูจะแปด
อืม หนูก็กินข้าวบ่
ยินนะ
เออ
มันเข้าทางให้กิน
เราบ่ได้ใส่ไว้บ่จ้าทางนี้เจ้าบ่ถามละ
มันจะลงทางหลุมพุ่นละ
ทางนี้บ่
ทางหลุมพุ่น
เออไปจะไปก่อน
บ่ฮู้ว่าเรายังใส่ไว้อยู่บ่
อืม
หากบ่ใส่ไว้ก็ได้หลายเติบได้
อืมได้บักหลายนึง
บรรยากาศยามแลง
อากาศดีเนาะ
เห็นบ่
เห็น
อย่าว่ามืดตึ๊บเถอะ
ก็ธรรมดา
มันขำแล้วแหกปูมเลย
แม่น
ขำแล้ว
อืมงามอยู่ได้ทำว่าขาวทางนี้กะ
มันอยากเป็นพญาติละ
ขาวเป็นพยาธิบ่
อืม มันที่แบบว่าฉันจะเอิ้นบางบ่อนกับเพียไพ่
อืม
มันที่ตาย
แต่ละปีก็บ่คือกันแหล้วขาวกันเนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นข้าวหน้าตีนบ้านบ่
นี่
ลายนะพี่น้องผู้แต่ว่าของผู้อื่น
นี่
บ่แม่นบ่แม่นของไอ้เก่งได้
เอาหลายคนหลายเจ้า
เอ้ยตก
อ้าวตกแล้ว
พลาดเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อ
ยังว่ามีอยู่
พลาดขนาด
บ่มีก็เอาแล้วขึ้น โลกเถอะหน้ามันเหี่ยง
เออมันแห้งแล้วมันสิไปมีมี
ที่ได้มักกี่หวย
อืม
บ่ได้เอาคันหวยนะ
เพิ่นก็ใส่ไว้นี่เนาะ
มันแห้งแล้ว
อย่าแล้ว
ย่างไปเบิ่งแกนะ
แม่น
อย่างนี้
แต่เก่ามาใส่เบ็ดคักๆเนาะแต่ว่าอันนี้น้ำแห้งแล้วพี่น้อง
นี่ มันแห้ง ใส่ก็มีมีแต่อยู่หลุม
อืม
มันบ่ได้ไปใส่ตลอดเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นไปใส่ทางใด
เราต้องมันใส่ตลอดจังรู้จัก
นี่
ได้แต่กระปูหั้นแหละพี่น้องมากะ บ่ถูกช่วงเนาะ
นี่มันคันเฮาลงทางเซก็ได้แต่เฮาบ่มีแนวใส่นะ
มันก็เป็นบางช่วง อืม
บ่ได้อยู่บ้านเด้
แม่น
แต่มี
น้ำเซก็ขึ้นหลายหลาย
คันมีตุ้มมีหยังหันได้เด้อ
บ่
ปลานะละอาย
อืม
มีแต่บาลงห้วยพุ่นแหล้วเพิ่นใส่ต้นสลีคือสะดุ้งเต็ม
แถวนี้มีซะบ่น้ำนะ
แต่ละ
เด้หาทางหน้าเจ้านะ น้ำ
มีแต่รอบทางนี้นะมีจะบอก
ขอนไปเลยเนาะคือเป็นตามีปลาแท้ๆ อืม
แห้งบ่ล่ะ
แม่น
บ่ได้ถามแล้วว่ามีรอบจักหลัง
จักว่าบ่มี
บ่มีทางนี้ก็มีแต่ขึ้นไปทางเทิงพุ่นละ
แม่น
ก็ แห้งบ่แล้ว
น้ำแห้งเบิดเลย
เรากู้เลยนะ
แม่น
บ่เห็นรอบ
แล้วกู้แล้ว
มันแห้งแล้ว
ยังในทางที่มีน้ำหลายๆพู้นแหล้วเนาะ
แม่น
เราสิขึ้นทางใดทางเก่าอะ
มันแห้ง ได้ขึ้นคันนี้แหละคันเพิ่นเที่ยว
เออ
บ่มีรอบแล้วทางลม แล้วก็เอาแล้วสลอบปลาไว้แถวนี้
แม่น ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง
หลายแล้วนี่ก็
ยามอันน้อยเดียวหนึ่งเนาะเบิ่ง ทางกระปูแล้วก็หอยพร้อมกระปูก็ใหญ่ใหญ่
มีแต่ขึ้นไปถอกเลือกเลือกเอาอยู่เฮือนพุ่นแหละ
อืมเราจับทางนี้แล้วค่ะ อันนี้ป้อกระปูนะกล้ามใหญ่ๆเนาะ
มันจะกล้ามใหญ่
ตัวผู้แล้วนี่ อ้อหอยนี่ก็โพดเลย ได้หลายๆ ปะ
เป็นซาวโตแล้วนะ
แม่น เราเลือกออกจากกันเนาะ
ประมาณซาวโตแล้วครับคุณ
หอยกับกระปู
แล้วว่าทางลมมันก็มีฮะบ่แน่ใจแล้วบ่ลงไป
อืม เราก็สิมาเลือกกระปูกับหอยเนาะ
มาถอกกระปู
แม่นเพราะว่ามีหอยนำกระปูนำ
สิจับกล้องให้ก็บ่ให้จับ ให้อยู่นำกันเบิดสองคน
บ่ส่วนหลายเห็นแต่เพิ่นเนาะ ปอแป๊บเดียวพี่น้อง
โคตรตายเลยยัง
มันปักมือเจ้า เจ้ามักจับ
เออ
อ้าพี่น้องคักคักเอาต้องเลือกกระปูแทนนี่บ่
แม่เอาใส่หันหอยเอาใส่
ปอที่โตพี่น้อง
เอาอะไรกับปูไป
มีตัวใหญ่ๆปูนาเด้อ
ปู
อืม ปวดโพ
เอาเนาะ
ถ้าปักมือนี่เฮ็ดได้เอาบ่
บอมันจะครบปะ
เอาสิเห็ดปากอะไรให้เจ้า
ปากกับ โอ้ย
ว่ามีตัวใหญ่ๆนี่นี่อันนี้
ใหญ่เนาะ
จักอันเพิ่นว่าว่าเอาไปเอาเอาน้ำอิหยังมันก็กินนะแซ่บน้ำอิหยังก็อุเอาบ่
เออ
หรือว่าเฮาเคี่ยวน้ำมัน
แม่เพิ่นเจ้าน้ำ
เออแซ่บ
เพิ่นสิฮักเอาแล้วเพิ่นสิฟัดเอาแต่มันมัน
แม่นว่าที่ตัวพี่น้องมันไง
เพิ่นเอิ้นถามว่าเอิ้นอ้อมกระปูอ่ะ
อืม
แซ่บเลย
แม่น
แต่เพิ่นสิฮักเอาแต่กล้ามมันใส่นะอ้อมแล้วก็เอิกมัน
อืม
มันมันออกมันเพิ่นถิ่ม
หลายเติบ ลงไปแป๊บเดียวเนาะ
นี่
เพราะว่าน้ำช่วงนี้นะบกแน่เลยพี่น้องมันเลยได้บ่หลาย
เอา
มันสิปักมือเจ้าก็เห็น
จับ เก็บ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 
เจ้า เอาหอยใส่นี่ค่ะ
มาใส่สีหุบหอยใส่สีครบมือเลย
โอเค ขอจับเนาะ ตัวใหญ่
อ้าว ออกไปเลยแม่
โอ้ ปูนาพี่น้องหลายหลายทางบ้านเฮาน่ะบ่ได้มีได้ยามนี้
หอยจูบเนาะ
ถูกก็เอาเนาะ
หอยจูบนี่ส่วนหลายเอาไปหว่านลงหองหนอง
อืมอยู่พุ่นน่ะบ่ได้กินเนาะ เพราะว่ามันบ่หลายปานใด
นี่แต่ เขาเจ้าหาขายอยู่แหละ
อืมเห็นอยู่
เขาเจ้าหาหาขายคนมันจะสิดักคนละหอยจูบ
ว้าพี่น้อง เก็บแป๊บเดียวเนาะ
อ่ะ
แต่ว่าหลาย
เก็บใส่พุ่นแหละ หอยยันของเอาเลย
โอเค เก็บแป๊บเดียว
อืมขา แต่มันบ่ตายนะ
ต้องขอผมไปใส่ไว้แล้วมาแล้วก็เห็นแล้วเราก็เลยพากันไปเก็บเลย
<laughs> ต้องไปส่องเบิ่ง
เพิ่น บ่ได้ยามเนาะเราก็ เราไปไปใส่อัน รอบไว้ซื่อๆ
บ่ได้ถามเพิ่นซ้ำว่าใส่จักหลัง
ขัวกินแซ่บฮะ
หากฮู้แต่ว่ามีรอบว่ะหากบ่ฮู้ว่ามีจักหลังลงไปยามหน่อยหนึ่ง
แม่น ได้
เพราะว่า
พากันหนุ่งส่งมันลงเนาะอันนี้นุ่งสิ
เพิ่นนะ ผู้เจ้าของรอบน่ะไปงาน
ย่านส่งตัว
ไปงานบ่เท่ามานี่
แม่น เอาใส่นี่บ่อันนี้
นี่
พอไหม
ก็เลยบ่ฮู้ว่ามีรอบจักหลังผู้เจ้าของก็บ่อยู่
หลายเติบเลยพี่น้องถ้าไปซื้อนี่ก็โอ้ตังแพง
อืมปลาเข็งน้อย
เออเออ
เข็งน้อย
เกี่ยวออก ไปหันลงไปเลย
เห็นแต่แม่เพิ่นแกะไว้เต็มตู้เย็นอยู่
น้อยบ่
หัวหอย
อืมหลายเนาะ
คือสิบ่มีไผกินดอก
แม่แล้วก็อยู่สองคนเนาะสิกินหยังพี่น้อง
ข้าว แม่น มันแซ่บเบิ่งดูกระปูนะ
ป้าก็หลายหนึ่งเนี่ย
อืม
มีตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เพิ่งคู่
แป๊บเดียวเนาะ
อ่าเอามาเบิ่ง
ค่ะ
เอามาเบิ่งอยู่บ่มีไผเห็นไหม
เห็น
มีไผบ่อ้า
เห็นไข่ยังนะ
ว
แม่นตัวบักใหญ่เลย
นี่ตัวใหญ่ๆเนาะ
แป๊บเดียวนอนลงไปยาม มีแต่กับปูนาเด้อพี่น้อง
ไล่คุบเอาน้ำ
แม่นย่างไปตามป่าเขาก็ได้เนาะ
ย่างไปกับภูขึ้นมากับปู อยู่ในห้อยนี่
เพราะว่ามันก็น้ำช่วงนี้ก็บกแล้วพี่น้องเนาะ
นี่
ยังอีกจักถิดเดี๋ยวสิได้เกี่ยวข้าว
ยังบ่ฮู้คือกันช่วงนี้ก็มีเพิ่นเกี่ยวนี่แหละ
อืม แบบแต่ละคนก็เกี่ยวนำเนาะ
อืม
เพราะว่าบางบ่อนก็ยัง
คือได้หน้านี่ก็คันมีผู้เกี่ยวก็เกี่ยวนำแหละ
อืม เพราะว่าเกี่ยวไปตามเวลาหั้นเนาะ
แต่ว่า แม่นตัวมันแก่ก็เกี่ยวตำหลังเกี่ยวตัวมันแก่ไปก่อนตัวท่านแก่เกี่ยวตำหลังไหม
เออ อืม เกี่ยวไปทีละน้อยเนาะ เกี่ยวบาดเดียวบ่ไหวเด้อพี่น้อง
แต่อันนี้มันบ่มีผู้เกี่ยวก็มีแต่
แต่เก่าเจ้าเฮ็ดบ่ได้เอาซะเจ้าเคยอันนั้นน่ะบ่
ข้าวนี่บ่
อืม
ตัด
ตัดเอา
ตัดเกี่ยวนะ
เออ ทางเกี่ยวทางตัดเนาะรวมกัน แต่เก่า
เห็นน้ำเบิด
เพิ่นก็ตัดเอาเนาะพี่น้องช่วงปีกายนี่บ่
ส่วนก่อนโอ้ช่วงอยู่น่ะมีแต่ตัดเอา
อืม
ตัดผู้เดียวเบิดนะจ้ะ
อืม
แล้วจักน้อยๆตัดพ่อแม่เพิ่นเกี่ยวว่ามันล่ม
อืม ตัดเอานี่ก็สิไวแหล้วเนาะ
มันล่ม ลายอยู่ไว้อยู่แต่ว่าเมื่อย
เมื่อยบ่
เมื่อย
มันต้องหนักจักแน่เนาะ
แต่ว่าหากไว้ได้แหละแต่ก็หมุกหมุกเกี่ยวนี่
อืม
ห้าหกคน
บ่
ทำเฮาเกี่ยวผู้เดียวเอาจักตัด
คักอยู่ แม่นแล้วก็ได้อันนั้น ไปเฮาบ่เฮาค้างไว้เฮาอันนั้นมาบ่
เอาไปเห็ดอะไรบ้าง นี่ได้ไปขังไว้
เอาไปไว้แหละ
เอาขังไว้เฮาก็ใส่แบบ
ผดใหม่บ่
ใบไม้ไว้เพราะว่าตีนมันจังบ่หล่น
เออใบไม้เนาะ
คันเฮาขังใส่กระซ้ำนะนี่นี่นี่
อืมอ๋อ
เฮาบ่พ่นไม้ใส่นะมันสิไต่ตีนมันสิหล่น
อืม
คือแต่เฮา
ตีนมันหล่นมันก็ตายแล้วเนาะ
ไม่เห็น มีแต่เสียไปขังไว้
แต่แม่เพิ่นเฮ็ดกินหยังอะนะ
จ้ะ มันเฮ็ดหยังไต่โคมเงือง
ไปจอบไปจอบลอย ตอนนี้ก็
อืม
มืดตึ๊บแล้วพี่น้องขึ้นมาแต่อันยามกระปูก็ได้อีหลีตอนแรกคิดว่าสิบ่ได้เลยเพราะว่าน้ำมันบ่หลายเนาะ
อืม ถ้าว่าสิพาก็ลงไปเลาะเล่นยามแลงว่ะ
แม่น แต่เก่าพัดได้หลายแฮงเนาะเพราะว่าน้ำหลายๆตอนน่ะ ได้หลายเติบ
หลายอะไรแต่เก่า
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดหยัง
หลายเติบแล้วเนาะ อ่ะไปไหว้แล้วบัดนี้
แม่นข้อยสิเอากระซามไปล้างไว้เด้อแต่มัน
อืม โอเค
เอาหอยเข้าไปไว้
ได้หลายหลายพี่น้อง หลายเติบหลายเติบ เอาไว้อยู่ในเลยบัดนี้
มาพี่เลยก็ได้
โอเค
อยู่มาไว้
เอาเขาไปไว้อยู่ใน
เนี่ย แล้วเฮาสิเอา ผลไม้มาใส่กับน้ำด้วยนะ
เอาไว้เอาไว้อยู่พี่เนาะ
แต่โอ้ยพี่มันไม่แต่แต่ไม่แต่แต่เอาอันนั้นแหละเอา
อืม
อืม
กระเป๋าใส่
เอากระเป๋าใส่
อืม
บอกว่าผลไม้ใส่ก็ได้
ตัวมันก็ใส่ก็ได้
เนี่ยมาถอนลงตัวนี้
ตัวใด
เดี๋ยวจะเอาผลไม้ไปใส่
อันนี้
เอาที่ตรงนี้
ถอกลองใส่แบบใหญ่ๆเลยเนาะ
กระปูป่ะ
กระปู
ป้า
มันอยู่ในกระสอบมันได้เอาไปทันหมดเออ
อยู่ในกระสอบ
เราบ่เห็น
ต้องการเอาบ่หมด
ตัวบักใหญ่
ไหลผูปันกบ
ไม่ว่าไม่ว่าทำไมจัน
ใส่น้ำบ่บัดนี้บ่ได้ใส่เนาะ
เดี๋ยวเอา
นี่กระปู
ได้หยังเอาไหม
มา ผมไม่ดี
นี่เฮาสิค้างไว้ในนี้เนาะ ใหญ่เติบ
มาเสียกฎหมายใจบ่ใส่กระสอบ
อืม
เอาผลไม้ใส่ก็ได้
แม่นเลย
ก็บ่ใส่
เอาใส่กับบุตายป้า เพิ่นดึกกระปูมาตำอันนี้ตาย
ดังปิงเลยว่ะ
ตายบ่
<laughs> ตายจะดึกมาดังเป้งเลย
อีมันมันตายไวแท้
อ้ามันถึกเนาะแต่
แม่นบ่
อืม
คิดว่าโตมันตายแล้วเดะ
บ่แม่นกระปูท่านได้ตายไว้ปานนั้นถึก
อืม
เนี่ยจะดึกเป้งมา
ปิง
เอิกเอิกจนหงายสิวะ
ไปเอ็มเองเลย
กระปูยังดีๆ
เอาสิก่อน
เราสิป้าผลไม้มาเด้อ ทำหน้า
เอาไว้บวงเอาไว้ว่าพุ่นได้มันบอก
แล้วแล้ว เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดกินหยังอัน ต้มต้มบ่นี่ปลาต้มไก่เพราะว่า
กินต้มไก่ อืม
อืม
อืม ต้ม
<laughs> แต่อาหารดีแหละมื้อนี้เนาะ
ไก่ อืม
ต้มไก่ กินต้มไก่พี่น้อง
ต้มไก่มาแต่ละเทื่อเพิ่นว่ามีแต่ว่าบ่อยาก
อืม
ถ้าถือนะคะบ่อยาก
บ่อยากกิน <laughs> อยู่พุ่นก็กินอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นไก่แบบบ้านเรานะไก่ซื้อเอา
เออ เออ ไก่พันธุ์เนาะอยากไก่ข้าวคั่วเกลือหัวอาหาร
แม่นมันก็บ่ บ่แซ่บเดะ อยู่พี่ผัดไก่เราธรรมชาติเนาะมันก็สิแซ่บกว่า
อืม ไก่ธรรมชาติเฮาเกลือเขากินเขา
อืม เพิ่นสิต้มไก่เนาะพี่น้อง
อืม
อาหารแลง <laughs> กระปูก็ได้หลายเติบเมื่อตอนนั้นนะแม่เฒ่าก็ถามหาแม่เฒ่าคำก็อยากได้ว่ะ
เออ
เพิ่นไปหาสอนแถวพุ่นนั้นได้ตัวเดียวได้
เออ
มันอึดได้บ่อยากมี
บ่เอาน้ำเบากระบะอีกสักให้เขาคือถามบอกว่าบ้า
อืม กับปลาซำนี่ก็ปานใดแล้ว
พ่อบอกกัน
หลายหลายก็ย้าน
เอามือยากเนาะ
มันเน่า แม่น บางคนก็อยากบางคนก็บ่อยาก
อืม
มาปันกันแหละ
อืม
พอ มันสิต้มไก่ก่อน เพิ่นหาพุ่น
บ่เอาน้ำใส่ได้บ่
เอาน้ำใส่หน่อยหนึ่งเนาะ
อย่างนั้นอันนั้นมันแห้ง เอาใส่กระปุกแล้วก็ เดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวมันตายเลย บ่ใส่บ่ถึงน้ำใส่เด้
เอาใส่อยู่หน่อยหนึ่ง
ใส่พอมันเปียกนะ
ใส่หน่อยหนึ่งก็ได้
แม่แบบนี้แหละ
อืม
มีเค็ม
ไอ้เก่งไอ้เก่งได้กินต้มไก่ได้มื้อนี้
อันนี้ไก่
แม่น แม่นบ่ได้แม่นยังเด้อแม่นแต่กระปู
กระปูเพิ่น
แม่นกระปูใต้ตั้งแต่บุญออกพรรษางาน
กระปูเพิ่นเอาขึ้นมา
อืม
พรรษาบ่ได้เบิ่ง
ป้าไว้มันตาย คนบ่อยู่
เด้
อืมอยากไปงานออกพรรษา
ปลาไก่
<laughs> เพิ่นบ่เห็นนั่นน่ะได้กินต้มไก่แล้ว
กินต้มไก่ขาไก่
เออ
อาหารคาลำบ่
สูตรลูกไข่
เออ
<laughs> มาก็ได้กินต้มไก่เนาะ
อืม
ต้มไก่บ้านซ้ำ
ไก่ป้าไว้แบบธรรมชาติบ่ได้เกลือ
แม่นสิแซ่บกว่าอีกเดะ
แบบ
แซ่บแรง
เรื่องว่าอาหารกินข้าวธรรมชาติ
อืม กินข้าวอยู่พุ่นผัดเพิ่นเลี้ยงใส่หัวอาหารเนาะ
แทบแทบเข้ากับเวลาหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำมันเหลือ
อืม
ว่าไงมั้ย
โดยพี่น้องตอนนี้ก็พากันเลือกปูนาแล้วแล้วเนาะกับหอยค้างไว้ทางทางแม่ย่าก็สิต้มไก่ให้ลูกไผ่กิน
แม่ <laughs>
<laughs> ต้มไก่ให้ลูกไผ่กิน
ดีเนาะแม่ย่าเนาะ
แม่นเพิ่นว่ามาตอนนั้นถามก็ว่าบ่กินเนาะเพิ่นเลยต้มให้ใหม่
<laughs>
อยู่เฮือนไผ่พู้นแหละเนาะ
ต้มไก่กิน
แม่นเฮาก็ลุกขึ้นมาแต่ยามอันปูนา <laughs> โดยมีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนแหละพี่น้องบัดนี้ก็เนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโดยสบายดี
โดย สบายดีเด้อ